กูมีชื่อว่าแมวเป้าอายุร้อยห้าสิบล้านปี ทั้งหล่อทั้งรวยและควยกูใหญ่มาก
เอาไอเปลี่ยนเฮลคืดโอ้ไอ้สัส
อะไรก็ไม่รู้
The enemy reaches the battlefield.
ลงเขียวลงเขียว
Smash them!
เอลงเขียว
All troops deployed!
นี่ใส่อยู่ลุ่มเลยอยู่ลุ่ม
อัพอัพสกิลยังก่อน
อัพสกิลสอง
แมว มาเลยแมวเป้านี่นี่เอามาดู มอดนี่จ้วง จ้วงนี่ได้จ้วงนะแค่นี้มา
กูมีชื่อว่าแมวเป้า
จ้วง
ตาลุ
จ้วงเอามาดูตายแล้วยิงให้มันถึกดู เมฆ ไม่ใช่ละ
จะมาสร้าง
เล่นดีได้อายออกไปหามัน
ฮะอะไรคือเล่นลีเตะ
จะบ้าหรือไง
มันจะไปเตะทีมตัวเองได้ไอ้ไซลีเตะมันจะไปเตะได้เตะทีมตรงข้ามในไอ้ไซโอ้ โอ้อ้างกะโอ้อ้างยังมีเหตุผล มั่วเมฆมัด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 เมฆเมฆ จ้วงมันดูโอ้ยิงถือวะ จ้วง เตะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
Launch attack! Ally has been slain.
จ้วงเอาเอา เอาเหลืองเหลืองเดียหลอดเหลืองเลยมึงอ่ะนี่ หน้าเหลืองปวดขี้ จ้วงหายปวดเตะเนี่ย อันนี้บับหัว แม่ใช่เลี้ยงเขา ห้องถึงแตกอีกโอ้ เบียนเอ้ยห้ามสู้ไว้มันก็ไปสู้มันเนาะ ใช้ช่วยมันดู เฮ้ยจอนมาจอนมาจอนขับรถ จ้วงเอาเตกนี่หายหายหาย
พอไอ้สัตว์
อันนี้มันใจเย็น
Launch attack! An enemy has been slain.
จ้วงฮะ จ้วง เดลี่หายแม่งเอาพีมสดมาหัวเลย
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยเป็นโมมี่อันตีว่ะเป็น
จ้วงเอา ไอ้สัตว์มีสกิลบ่ถือกล้วย ถึงแตกแล้วเอาเฮ้ยมอดมอด อ่าเอ้ยแม่งย่านกูปิดปิดไฟแม่งแลนหนีเลย อ่าแม่งคันนี้ปรับแดดมันเอาปรับแดดอยู่
Request backup.
จ้วง ตายซะอีกวยแอกบอก ดูดูเออเออเจ็บเจ็บเจ็บไอ้ห่าไอ้ไซทุบแม่ไอ้ไซเห็นไอ้ไซทุบเลย ทุบดู จ้วงเอาแตกเอามึงจ้วงบ่ฮะฮะ ฮะแตกบ่ยังบ่แตกหาม โอ้ยใส่บับอู้
กวนตีนขมับแม่ง
จ้วง หาบ่แตกเออ ช่วยกูเนี่ย เมฆ สวยเฮ้ยดีหลอดดีหลอดเฮียดีหลอด อย่า เมฆกูแตก สวยบ่ได้วะเอาดูเบนไอ้ไสทุบเมฆทุบดู จ้วงเออนั่นแหละคือทุบนะเขาเอื้อนว่าทุบนะ ไอ้ห้ากูแตก ตัวที่ทุบ โอ้วะ ยิงคลิปเอายิงครับยิงคลิปนะเว้ยสวย
Oh my god! Wow!
ไม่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 คนตีนนะยี่บับ ปึ๊บถึกอ่ะปั๊บเอามันปั๊บปั๊บแตกบอ สวย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นะไอ้นี่ตอนนี้เอาไหม
เห็นแล้ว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  เออเอาชี้มันเห็นกูสิ ไอ้ห่ามันเห็นเขา ไอ้เหี้ย เฮ้ยโยกผิด ไอ้กวย
มามามา
พัดแม่งเอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยเสียดายมอดไว้ สัตว์กูพอฟ้าแม่งกวย เปลี่ยนเห็ดอายมัน เอาดี จ้วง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  เมฆ สวยบำดู
อาจารย์ตัวเอง
ตายดิไอ้สัตว์ แหมแย่บอกเป็นนงเป็นนี้
เออเออเออ
กีบมีห้ามกีบมี ได้บ่ได้บ่ได้กีบมี
An enemy has been slain.
ฟังนี่แต่ไอ้เหี้ยจ้วงจ้วงจอนมาคนเดียวแล้วจอนเหลือแต่จอนตัวเดียว
Team destroyed a turret.
เดียวตัวเดียวทุบทำไมไว้ใส่จอนตัวเดียวนึง
เออทุบมันนะ ทุบมันนะ สนใจ
จ้วง
An ally has been slain. Almost.
แต่เป็นนี้
A turret.
เลียมันออกกลแล้วอ่ะ โอ้ อ่าเอ้ยแม่งโยกลบกูไอ้ห่ามันโยกลบเป็นโจทย์ หายเนี่ยไปละ รัดข่วยเอ้ยเป็นหนีหัวข่วย อีเด็กเหี้ย
สัตว์ มึงตาย
เฮ้ยเลดี้ยิงฟรีอีสปอร์ต
ฮิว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  ฮิว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
บักเบนเอ้ยบักควยบ่ได้ซะ
แต่ว่าแอคไลน์เป็นว่าผม
จ้วง เอออุ้ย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 สวย
เกือบสู้หัวข้างนะ
<laughs> เกือบตายเขานี่แหละเกือบตายไปแทงให้มันให้มันได้มีเมียจบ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 ฮะ จบจบเป้า
จบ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 
สวย ไม่โดนๆมาเล่นมันก็เพลินดีเลยเจอทีมแบบมองลองกองแกง
นี่แหละเห็นบอกบอกให้จบกับบจบได้เป็นนี่
กันนั่นแหละ
ลี่เพิ่น
เออ
บ่นำ
นี่แหละคือคลาสสิกนะอ่าเล่นเขาง่ายเล่นเบิดมือเบิดคืนอย่างนี้
แข็งแข็งแข็งตั้งเอาเอาเรื่องเว้ย
<laughs> นะแทงทางเอาเรื่องเหรอเจ้าต้องเล่นโซลุงหล่าแล้วมือในใส่ แทงจะเลย
บ่บ่
เอาเล่นให้เราเบิ่งโซสเต็ปให้เราเบิ่ง